นี่คือเนี่ยของ Seagate ด้วยนะเหมาะมากๆสำหรับพวกอย่างเราเนี่ยคือมันเบามากใช้กับ MacBook นะโอ้โหคือมันหืมมันสวยอะเอ้ยมันสวยจริงๆเชี่ย เห็นปะ มันมันไม่ขึ้นแถบโหลดเลยอะมันไม่ขึ้นแถบโหลดเลย เชี่ยโคตรเร็ว <laughs> เอาล่ะไม่เชื่อว่าคลิปคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จัก Hard Disk Drive แล้วก็ Solid State Drive เพิ่มขึ้น คือก็ไม่ได้รีวิวแกะกล่องมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยได้ของมาสิ่งหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันนะ เป็นของที่ส่งมาจากสิงคโปร์นะจ๊ะ พระเอกของมันจริงๆ คือตัวนี้ครับเพื่อนๆ นี่ทะเล มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยแป๊บนึงนะ เลนไม่ไม่ไหวเลนสกปรกเอางี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงว่า เอช เอส ดี กับ เอส เอส ดี เนี่ยต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่เชื่อว่าทุกคนแม่งต้องใช้อยู่แล้ว มาเริ่มกันที่ เอช เอส ดี ก่อนเอาจริงๆป่ะ เอช เอส ดี อ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือ Hard Disk Drive นั่นเอง Hard Disk Drive คุณคุณป่ะก็คือไอ้เหี้ยตัวที่แม่งจัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่มัน install อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่หลังๆมาเนี่ยหลายคนจะได้ยินคำว่า external มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือไอ้ตัวจัดเก็บข้อมูลที่มันสามารถมาเชื่อมต่อข้างนอกได้ ซึ่งสายของมันเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส บี A นะฮะ ก็คือมันก็จะเชื่อมกันง่ายๆเลย ไอ้ตัวเนี้ยลักษณะของมันการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นแบบจานโลหะที่เคลือบด้วยสารแม่เหล็ก มันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเขียนจะอ่านหรือไม่เขียนไม่อ่านข้อมูล มันก็จะหมุนหมุนอย่างนั้น หน้าตาของมันก็แบบนี้เลย เนี่ยอย่างของไม้เนี่ยใช้เยอะมากดูดิ นี่คือเนี่ยของ Seagate ด้วยนะ นี่คือ อันที่ไม่ใช้ตลอดเลยไม่มีแบบเยอะมากๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เอส เอส ดี เนี่ยคืออะไร เอส เอส ดี เนี่ยมันคือ Solid State Disk นั่นเอง ออกเสียงไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ มันคือ Solid State Disk มันเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลข้างในหรือข้างนอกก็ได้ และตัวนี้เองเนี่ยก็สามารถเป็น external hard disk ได้ด้วย หลักการทำงานของมันเนี่ยเป็น flash memory chip ฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากไอตัว hard disk drive คืออีตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบดิจิตอลแบบเป็นระบบคอมพิวเตอร์ทำงานก็ต่อเมื่อเกิดการเขียนหรืออ่าน ถ้าเกิดเราเสียบไว้แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ไม่ได้ทำงานอะไร จุดนี้เองเดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนหลังว่ามันแตกต่างกันเยอะแค่ไหน แต่อย่างน้อยตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมว่า Hard Disk Drive กับ Solid State Drive เนี่ยวิธีการทำงานมันแตกต่างกันยังไง แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเทียบข้อแตกต่างกัน เรามาแกะกล่องตัวนี้กันก่อนดีกว่า คือในกล่องมันเนี่ย ในกล่องมันก็เหมือนสินค้าทั่วไปเลย มีกล่องแล้วก็มีคู่มือการใช้นะ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัว Seagate Flash เอส เอส ดี ตัวนี้เนี่ยเขามีสัญญาของ Adobe Creative Cloud ให้ด้วยนะ เป็น Photography Plan ก็คือสามารถ Photoshop หรือ Lightroom ได้ฟรี สอง เดือนโดยที่เป็นแบบลิขสิทธิ์แท้เลยเหมาะมากๆสำหรับพวก อย่างเราเนี่ยนี่เห็นไหมสวยมากๆเลยนะ ซึ่งพอร์ตมันเนี่ยก็มีให้ สอง พอร์ตด้วยกันก็คือ ยู เอส บี A สามจุดศูนย์ แล้วก็มาเป็น C กับ ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี ซี เลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ MacBook ก็คือใช้สายนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปมีอะแดปเตอร์มาเปลี่ยนพอร์ตแต่อย่างใด แต่ก็ยังสามารถที่จะใช้กับคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไปได้อยู่ ดูดิ มันเล็กมากๆเลยเมื่อเทียบกับฝ่ามือไม้เนี่ย เห็นปะ มันเล็กมากแล้วมันเบามากดูดิ มันเบาอ่ะ คือมันเบามากเลยนะ ซึ่งตามสเปคแล้วเนี่ย ความกว้างความยาว เก้าสิบสี่คูณเจ็ดสิบเก้ามิลลิเมตรแล้วก็หนามิลลิเมตรและหนักเพียง แปดสิบสอง กรัมเท่านั้น เดี๋ยวเราลองเอาไอตัว C Seagate แบบ Hard Disk Drive มาที่เล็กที่สุดของ Seagate มาดูนะ เทียบให้เห็นกันชัดๆเลยดู อันนี้หนักกว่ามาก หนักประมาณ สองขีด สองกรัมอ่ะ อันนี้คือเบามากๆ แล้วก็แบบพกพาง่าย ยิ่งใช้กับ MacBook นะ โอ้โห คือมันหืมมันสวยอ่ะ เออมันสวยจริงๆ ก็ต้องขอบอกว่าแค่รูปลักษณ์แม่งก็แตกต่างกันมากๆแล้ว ทีนี้เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างของทั้งสองอย่างเนี่ยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีข้อแตกต่างข้อได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน สิ่งแรกที่มาอยากจะพูดถึงเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องราคาฮะไอตัวแบบฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหนึ่งเทราไบต์ของ Seagate ก็น่าจะประมาณ สองพัน แต่อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยห้าร้อยกิกะไบต์เนี่ยห้าพัน ได้อะไม่คิดว่านะคือมันแพงกว่ากันประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงแพงกว่า หนึ่ง มันเบากว่ามันสวยกว่าตัวเนี้ยหนักแล้วก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ดูเชยซะด้วยซ้ำสองเจ้านี่มันประหยัดไฟกว่า ส่วนอันเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องการใช้พลังงานอาจจะสูญเสียพลังงานเยอะกว่า เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นจานแม่เหล็กที่หมุนตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงาน ส่วนตัวเนี้ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเขียนหรืออ่านข้อมูลเท่านั้น และถ้าพูดถึงความทนทานนะ ต้องบอกเลยว่า Solid State เนี่ยทนทานกว่ามากทำไมถึงทนทานกว่ามาก ก็เพราะว่ามันใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเกิดมันตกกระแทกหรืออะไรไปอ่ะมันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายผิดกับตัว Hard Disk Drive ที่มันเป็นจานเหล็กที่หมุนอยู่ตลอดเวลาพอมันตกไปเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรที่มันเอียงนิดหน่อยผิดการประกอบนิดหน่อยจะทำให้ข้อมูลเราเนี่ยสูญหายได้ แต่ถ้าถามว่าอันไหนมันทนนานกว่าแตกต่างกันนะฮะทนทานกับทนนานนะฮะ ถ้าทนนานเนี่ยก็ต้องยกให้เจ้านี่เลย เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราใช้แบตเตอรี่รถยนต์อ่ะมันเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมเราใช้ไปเรื่อยๆมันมีวันหมดอายุใช่ปะรถยนต์ขับแม่งมันต้องใช้อ่ะฉะนั้นมันมีวันเสื่อม เจ้าตัวเนี้ยมันเลยมีมีวันเสื่อมที่เร็วกว่า เจ้าตัวนี้ที่เป็นแบบดั้งเดิมอ่ะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเก็บข้อมูลได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนะในขณะเดียวกันที่เจ้าเนี้ยได้ประมาณ ห้า ปีก็เก่งแล้วเว้ยแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าจะไม่ให้พูดถึงเรื่องความเร็วเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ฮะความเร็วของเจ้า Seagate Fast เอส เอส ดี ตัวเนี้ยเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่ามีความเร็วการเขียนการอ่านสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ เมกะไบต์ per second ส่วนในขณะเดียวกันเจ้าตัว Seagate Hard Disk Drive เนี่ยได้ประมาณ ร้อย สองร้อย แม่งก็เก่งแล้วเอาจริงเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กัน เฮ้ย ลืมบอกไป มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ปกติเวลาเราซื้อ Hard Disk Drive ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราจะมาใช้ใน MacBook อ่ะ เราจะต้องมา format ใหม่ ให้มันเป็น เอ็กซ์ แฟต ใช่ไหม ส่วนเจ้าตัว เอส เอส ดี เนี่ย สามารถใช้ทั้ง พี ซี แล้วก็ MacBook iOS ได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง format อะไรทั้งสิ้น คือทำทำให้เราใช้ได้ง่ายดายมากๆ นี่ อันนี้ตัวตัว hard disk drive อันนี้เป็น solid state อ่ะมาดูกันมันจะเปิด สอง หน้าต่างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น hard disk drive ที่ชื่อ Palapilii ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Fast S S D ที่ยังไม่ถูกตั้งชื่อนะ เพราะยังไม่ได้ format อะไรมา เดี๋ยวเราจะลองโยนไฟล์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปใน hard disk drive ก่อนว่ามันจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่เชียว อ่ะหนึ่งสองสามปุ๊บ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  ค่อนข้างใช้เวลาระยะหนึ่งอ่ะเรามาลองดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ Fast S S D นะปุ๊บ เอ้า เชี่ย เห็นปะมันมันไม่ขึ้นแถบโหลดเลยอ่ะ มันไม่ขึ้นแถบโหลดเลย เชี่ย โคตรเร็ว และนี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างการก๊อปวางง่ายๆ ที่แบบแบบยังไม่ได้มาพิสูจน์มาเป็นตัวเลขผ่านโปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะ คือมันเห็นมันเห็นง่ายๆ โดยไม่ต้องพิสูจน์ว่ามันเร็วขนาดไหน <laughs> เอาล่ะ ไม่เชื่อว่าคลิปคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จัก Hard Disk Drive แล้วก็ Solid State Drive เพิ่มขึ้นเงยหน้ามาหาพี่จ้า <laughs> อย่างน้อยก็เราก็รู้แล้วว่าในสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันมันเริ่มจะแบบช้านานแล้วเพราะว่าไอตัว Hard Disk เนี่ยมันใช้มาแล้วประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันมีอะไรที่ดีกว่าเร็วกว่า ราคาตอนนี้จริงๆแล้วมัน drop แล้วมัน drop ลงแล้วนะ ซึ่งสมัยก่อนนะมันแพงกว่านี้เยอะ หลังๆมาเนี่ยไอตัวพวก solid state เนี่ยมันถูกลงแล้ว ถ้าเกิดว่าเราโอเคกับราคาเนี้ยผมว่าผมว่าเอาเหอะ เพราะว่ามันทำให้เราไม่แบบเสียอารมณ์แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานของเราด้วย ก็นั่นแหละอยากให้มารีวิวอะไรก็ยังไงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ กดไลค์กดแชร์กดดิ่งที่อะไรก็ได้เออเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันเพราะว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ใจล้วนๆขอบวกขอบวกโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ